สวัสดีครับผมพันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุทธเทวานะครับ ผู้ดูแล เดวามานัวหรือพระตำหนักใหญ่ กรมพระจันทบุรีนฤนาถในอดีตเราจะขึ้นไปชมอาคารกันนะครับเชิญตามผมมาเลยครับ ห้องนี้เป็นห้องสีชมพูนะครับที่ทาสีชมพูไว้นั้นด้วยเหตุผลหลายประการแต่ประการที่สำคัญอันแรกก็คือว่าให้เกียรติกับภรรยาอนิรุทธเทวาซึ่งเป็นคุณปู่ของผม ท่านเล่นเป็นพระลักษณ์ในละครนอกละครในถวายล้นเกล้ารัชกาลที่6 2เครื่องเรือนของท่านเจ้าคุณอนิรุทธเนี่ยเป็นสีชมพูทั้งสิ้นสุดท้ายท่านเจ้าคุณอนิรุทธเกิดวันอังคารเพราะฉะนั้นห้องนี้จำเป็นต้องสีชมพู ที่เห็นอยู่นะครับห้องนี้เป็นสีเขียวนะครับเป็นห้องใหญ่ที่เสด็จในกรมเนี่ยใช้ในการทรงพระสำราญหรือว่าเลี้ยงรับรองแขกต่างๆเหล่านี้แต่หลังจากที่เปลี่ยนมือมาอยู่ในสกุลอนิรุทธเทวาแล้วเจ้าคุณอนิรุทธเทวามีพี่ชายคนหนึ่งชื่อเจ้าพญารามราคบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าพญารามราคบเล่นละครในเป็นพระรามเสมอในเมื่อเป็นพระรามห้องนี้ให้เกียรติท่านเจ้าพญารามราคบผมได้ทาสีเขียวไว้ครับ ห้องนี้นะครับก็เป็นห้องรับรองแขกที่มาพำนักในเดวามานัวนี้แต่ว่าหัวใจสำคัญของห้องนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าห้องนี้เนี่ยจะมีศิลปะมีรูปโค้งหกเหลี่ยมนะครับแล้ววิวที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นวิวของสะพานพระราม8นอกเหนือจากวิวสะพานพระราม8แล้วเนี่ย เรายังจะมีอาคารบริวารรอบๆพระตำหนักใหญ่เนี่ยซึ่งหลังคาสีแดงที่เห็นนั้นเนี่ยเป็น อาคารของหม่อมเจ้านักขัดมงคลนะครับครับเท่าที่เห็นมาทั้งหมดนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของเดวามานัวในปัจจุบันนะครับผู้ที่สนใจอยากจะเข้าชมนะครับเราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอย่างไรก็ดีนั้นขั้นตอนเงื่อนไขต่างๆนั้นนะก็ย่อมต้องมีเพราะว่าเราเป็นที่ ประวัติศาสตร์และเรามีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ ผมใช้เวลา 12 ปีในการที่จะฟื้นพระตำหนักใหญ่กรมพระจันทบุรีนฤนาถกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าเราจะได้พบกันนะครับขอบคุณครับ